กินมัมมี่เพื่อรักษาโรค ในยุโรปยุคกลางคนเชื่อว่าการกินมัมมี่จะช่วยรักษาโรคได้จริงๆ ย้อนกลับไปทศวรรษที่ สิบห้า ร่างมัมมี่โบราณจะถูกบดเป็นผงมัมมี่เรียกว่า mumia ใส่เป็นส่วนผสมยา ผสมไวน์ ผสมน้ำผึ้งให้คนดื่มกิน ใช้รักษาโรคได้ทุกอย่างตั้งแต่ปวดหัวปวดท้องไปจนถึงรักษามะเร็ง โดยเฉพาะตามบันทึกกล่าวว่าร่างของกลาดิเอเตอร์ช่วยรักษาโรคลมชักได้ดีเลยทีเดียว แม้แต่ราชาอังกฤษอย่างชาลส์ที่สองยังเคยดื่ม King Drop หรือยาที่ทำมาจากกะโหลกมนุษย์จริงๆ mumia สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป จนทำให้ความต้องการมัมมี่ในตลาดมีสูงมาก พวกพ่อค้าหัวใสจึงเริ่มขุดหลุมศพ หลุมคุกแหล่งประหาร ชิงศพนักโทษ ทาส คนยากจน เอามาดองทำให้แห้งและขายเป็นมัมมี่ปลอมให้กับร้านขายยา ทั้งที่จริงแล้วตามตำราจะต้องใช้มัมมี่โบราณเท่านั้น จนถึงปลายทศวรรษที่ สิบเก้า ความนิยมเริ่มจางลงเพราะมีมัมมี่ปลอมทั่วทั้งท้องตลาด และคนเริ่มมองว่าผิดศีลธรรมแล้ว แต่ทุกคนรู้ไหมว่ายาผงมัมมี่เกิดจากการเข้าใจผิด ซึ่งจริงๆแล้วเดิมคือยาแอดฟันจากเปอร์เซีย แต่การแพทย์ในช่วงนั้นดันแปลผิดว่า mumia คือมัมมี่อียิปต์เพียงเพราะว่ามีรากศัพท์เดียวกันและก็เขียนลักษณะคล้ายกัน แต่ทว่าสำหรับหลายคนในช่วงนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเลย เพราะความเชื่อว่าการแพทย์ของยุคนั้นสามารถลบล้างความศักดิ์สิทธิ์ของการตายได้ ร่างมนุษย์ที่ตายแล้วถือเป็นแค่แหล่งวัตถุดิบยาชั้นดีเท่านั้นเอง